ทางมาต่อเนชั่นกรองข่าวช่วงที่2นะคะปกใหญ่ของเราวันนี้รอติดตามได้ค่ะกับศึกเดิมพันหมูเถื่อนนะคะ
ครับ แอน ฮะ เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องเงินหมื่นกันนะฮะ ต่อไปนี้ต้องเรียกนายกเศรษฐาเงินหมื่นแล้วนะฮะน้องมิวฮะ
ค่ะ
เพราะว่าใครไปไหนมาไหนเจอนายกเศรษฐาก็บอกว่าขอเงินหมื่นเงินหมื่นอย่างเดียว นะฮะขนาดลงไปดูบั้งไฟพญานาคนะฮะยังมีป้ายชู ขอเงินหมื่นเต็มไปหมดเลย ทีนี้คนให้ข้อมูลน่ะก็ค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
เราเองก็ยังสับสนเหมือนกันนะบางคนก็ยังถึงขนาดบอกว่าเอาคุณพิชัย ชุนหวชิระที่ปรึกษานายกท่านก็บอกว่าใช้นู่นใช้นงใช้นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็สับสนบอกว่ามันจะใช้นี่ได้ยังไงมันเงินจับต้องไม่ได้นะฮะซื้อของต้องซื้อของไม่หมดพวกเขาก็ดูดกลับ นี่ก็แปลกๆเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวก็บอกว่าเอากุมภานะฮะได้ใช้ก็บอกว่าไม่เกินเมษาไม่เกินไตรมาสแรกของปีหน้า นี่ล่าสุดบอกว่ากันยาอีกแล้วนู่นเหรอฮะนู่นยังไม่บอกมันไตรมาสสุดท้ายแล้วนะกันยา
ใช่ค่ะก็เกือบไตรมาสสุดท้ายของปีหน้าแล้วค่ะ
นี่นายกเศรษฐาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะต้องหาคนมา
มาชี้แจงค่ะคือนักข่าวถามชงไปว่าตอนนี้มันข้อมูลมันมาหลายทางมากเลยคือเราทำงานเราทำข่าวแล้วก็รายงานตามที่รัฐมนตรีแต่ละท่านพูดนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
นะฮะ ครับ
ทีนี้พอข่าวมันออกจากปากคนนี้ทีคนนั้นทีมันไม่ตรงกันก็เลยถามนายกว่านายกควรจะมีคนชี้แจงไหมนายกเลยบอกว่า อันนี้มันเป็นข้อเสนอแนะที่ดีนะนายกก็เลยเอากลับไปคิดว่าผมก็น่าจะมีจริงๆเพราะตอนนี้ข้อมูลมันสับสนนะคะ
จะเอาตามเลยเหรอฮะ
เอาตามนายกบอกว่าเป็นข้อเสนอที่ดีค่ะใช่ค่ะ
เหรอฮะโอ้ขอบคุณมาก thank you เลยเหรอขอบคุณ <laughs> ว่าฟังเสียงนายกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
เป็นความเสนอที่ดีครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยครับครับก็คิดอยู่ครับว่าที่ต้องทำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการสับสน นะครับ
ยังคงเป็นไทม์ไลน์เดิมไหมคะที่จะเป็นที่
ก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปไงผมก็ถึงบอกว่าผมก็จะบอกอีกทีหนึ่งเมื่อบอกทั้งหมดทั้งแพ็กเกจเลยนะครับ
ไทม์ไลน์เดิมคือ31วันนี้คณะกรรมการชุดใหญ่จะสรุป
ก็จะพยายามครับก็จะพยายามครับนะครับ
การประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ ก็จะเริ่มเดือนหน้า
ก็เดี๋ยวจะมีการชี้แจงตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ครับนะครับ
เดี๋ยวพอสะเด็ดน้ำทุกอย่างแล้วท่านนายกจะนั่งพูดแถลงเอง
ใช่ครับนั่นหน่อยครับพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ที่นโยบายต่างๆเคาะออกมาหลักเกณฑ์เงื่อนไขชัดเจนแล้วคนที่จะนั่งแถลงเป็นผู้นำคือตัวผมเองครับนายกเศรษฐาบอกนะคะเดี๋ยวนั่งตั้งโต๊ะให้นักข่าวถามและพี่น้องประชาชนเนี่ยยังสงสัยติดใจเรื่องไหนเดี๋ยวตอบหมดเลยค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าจะเริ่มแถลงได้เมื่อไหร่ค่ะยังไม่มีความชัดเจน
นักข่าวก็ไปถามรองนายกอ้วนภูมิธรรม เวชยชัยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือเอาคำพูดของคุณพิชัยที่ปรึกษานายกนั่นแหละไปพูดนะฮะว่าอาจจะต้องไปจ่ายกันในเดือนกันยายนปี 67 แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเงินหมื่นนี่ต้องผ่านสภาเอา นะฮะผ่านสภานี่มันจะมาในรูปแบบไหน รูปแบบ ออกเป็นพระราชกำหนดกู้เงินนะฮะแล้วก็ ไปขอความเห็นชอบจากสภา หรือยังไงนะฮะหรือว่าผ่านสภาในรูปแบบของงบประมาณประจำปี ใช่ไหมฮะงบประมาณประจำปีก็โอ้ถ้าปีละแสนล้าน400,000 ล้านก็4 ปีอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว4 ปีก็ ไหนบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน6 เดือน จะเอา GDP ปี67โต 5% ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ใช่แล้วไงนะพี่อ้วนก็ยังบอกว่านี่ ที่ทำออกไปเนี่ยคือไม่ใช่เป็นการโยนหินโยนเหรียญถามทางแต่ว่ารอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นนะฮะเอาไปฟังความเห็นรองนายกอ้วนหน่อยฮะ
ทัศนะความคิดความเชื่อตัวเองต่างคนต่างก็แสดงความเห็นผมว่าหน้าที่เรามีหน้าที่ที่ ไม่ใช่รีบไปเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหน้าที่เราคือยึดวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราคิดตั้งแต่ต้นเป็นที่ตั้งส่วนความไม่สบายใจหรือความเห็นที่แตกต่างกันเราก็จะรับทั้งหมดเนี่ยมาดูแล้วก็มาทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีความคิดไหนที่จะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลง 100% ทั้งหมดเราก็จะเอามาคำนึงดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยขอให้รอฟังจากที่ท่านนายกกับผู้เกี่ยวข้องแถลงอย่างชัดเจนเป็นที่ก็ยังไม่ต้องไปกังวลอะไรที่ก่อนที่เหตุการณ์มันจะเกิดเราก็คำนึงถึงทั้งหมดเป็นปัจจัยทั้งหมดถ้าเรื่องการเปลี่ยนแปลงมันมีเหตุผลที่อธิบายได้อย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ต้องชี้แจงประชาชนว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในความเป็นจริงขณะนี้เราคิดว่าหัวใจหลักของการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ก็ดีหัวใจหลักของการที่จะตัดสินใจก็ดีเนี่ยอยู่ที่วัตถุประสงค์ของโครงการอย่าลืมว่าโครงการนี้เป็นโครงการแค่ระยะสั้น6 เดือนและโครงการนี้เป็นโครงการที่ใช้ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะฟื้นเศรษฐกิจได้เร็วสถานการณ์ตลาดโลกสถานการณ์ ต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยภาวะสงครามอะไรต่างๆมันก็จะเป็นภาวะทับซ้อนที่ทำให้เรายิ่งยากที่จะฟื้นคืนสภาพทางเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นเมื่อคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยผมก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่มีอะไรคิดได้สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ มีสิ่งที่บวกมีสิ่งที่ลบผมว่าการรับฟังสิ่งที่ลบกับสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งที่บวกเนี่ยเอามาชั่งกันแล้วก็ถ้าดูอะไรแล้วเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรก็ต้องมีเหตุผลในการที่จะชี้แจงที่ชัดเจน
คะยังเป็นไทม์ไลน์เดิมไหมคะเพราะตรงนี้ไทม์ไลน์จะเลื่อน
ถ้ายังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ก็ต้องถือยึดไทม์ไลน์เดิม แต่ว่าถ้าเขามีเหตุผลมีอะไรก็จะต้องมีการแถลงให้พี่น้องประชาชนทราบอีกครั้ง